เครื่องกรองน้ำ ecosphere จะเปลี่ยนทุกก๊อกน้ำในบ้านของคุณ ให้เป็นแหล่งผลิตน้ำสะอาดและปลอดภัยเพื่อการบริโภค โดยในกล่องประกอบด้วยอุปกรณ์ดังนี้ครับ เครื่องกรองน้ำ ไส้กรอง 3 in 1 ฝาปิด ชุดหัวก๊อก และคู่มือการใช้ ecosphere ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งง่ายเพียง 5 ขั้นตอนครับ เริ่มจากการเตรียมก๊อกน้ำที่บ้านคุณ ใช้ประแจซึ่งอยู่ในชุดหัวก๊อก เพื่อทำการถอดข้อต่อหัวก๊อกที่บ้านของคุณ หรืออาจจะใช้มือหมุนก็ได้ หากข้อต่อไม่แน่นมาก แต่ให้แน่ใจว่ายางรองข้อต่อออกมาด้วย จากนั้นเลือกข้อต่อหัวก๊อกที่เหมาะสมกับก๊อกที่บ้านคุณ สวมข้อต่อเข้ากับหัวก๊อก โดยใช้มือหมุนและตามด้วยประแจ ไขให้แน่น เพื่อให้มั่นใจว่าข้อต่อสนิทไม่มีน้ำรั่ว จากนั้นก็ต่อหัวก๊อกเข้ากับเครื่องกรองน้ำ ecosphere โดยจับในลักษณะนี้ครับ ใช้นิ้วดึงปลอกหุ้มของหัวจ่ายลง แล้วดันหัวจ่ายขึ้นไปติดกับหัวก๊อกน้ำ ลักษณะนี้เมื่อเชื่อมกันก็จะได้ยินเสียงดังคลิกครับ และตอนนี้คุณมาถึงขั้นตอนที่ 3 ครับ นั่นคือการประกอบไส้กรอง เริ่มจากแกะพลาสติกที่หุ้มไส้กรองออก แล้วเปิดฝาที่ตัวเครื่อง จากนั้นยกเอาไส้กรอง ใส่ลงไปในแนวตั้ง จัดตำแหน่งไส้กรองให้อยู่ตรง 9 นาฬิกา ดันไส้กรองเบาๆ แล้วหมุนไส้กรอง 90 องศา จนกระทั่งไส้กรองยึดกับตัวเครื่องแน่นแล้ว หากติดตั้งถูกต้องจุดเล็กๆบนไส้กรองจะตรงกับสัญลักษณ์แม่กุญแจ และไส้กรองจะติดสนิทกับเครื่องกรองน้ำ เพียงเท่านี้เครื่องกรองน้ำของคุณก็พร้อมใช้งานแล้วครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊กของเครื่องกรองน้ำ ไฟสีฟ้าที่ตัวเครื่องก็จะสว่างขึ้นพร้อมได้ยินเสียงครับสำหรับการใช้งานไส้กรองครั้งแรก เปิดน้ำก๊อกทิ้งไว้ กดปุ่มกรองน้ำ แล้วปล่อยให้น้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำใสและสะอาด ไฟสีส้มก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า นั่นแปลว่าเครื่องกรองน้ำของคุณพร้อมใช้งานแล้วครับ โดยหัวจ่ายของเครื่องกรองน้ำมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งาน 2 อย่างครับ นั่นคือน้ำประปาและน้ำกรอง โดยเปิดก๊อกน้ำแล้วเลือกปุ่มกรองน้ำเมื่อต้องการน้ำกรอง และกดปุ่มก๊อกน้ำเมื่อต้องการน้ำประปา โดยจะมีไฟสีฟ้าปรากฏในฟังก์ชันที่คุณเลือก เท่านี้คุณจะได้น้ำที่สะอาดและปลอดภัยจากเครื่องกรองน้ำ ecosphere ดื่มเพื่อสุขภาพ